ขอบคุณทุกบัตรทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กับสาวน้อยเพชรแพงให้กับศิลปินหมอลำของสาวน้อยเพชรแพงให้กับนางเอกพระเอกหรือว่า ทุก คนในสาวน้อยเพชรแพงนะครับ
อันนี้คือของจริงนะคะ ที่เฮ็ดมานี่ บางคนรู้บางคนบ่รู้ว่ากำลังใจมาจากไส
แมน
ส่วนมากก็เป็นพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ
ขอบ
ชื่นชอบแล้วก็มักในเสียงเพลงเสียงล่ำแล้วก็รักในการเป็นเรา
เดี๋ยว จะพูด
ยาย
อ่ะจริงๆนะ ถ้าที่รู้เนาะ
เออ
ปีนี้คือเป็นปีที่ เจออะไรเยอะ แล้วเจ็บเยอะ
มี story เนาะ
มีเจ็บมาเยอะ เจออะไรมาเยอะแล้ว มีความทุกข์เยอะแล้วเจอมาหลายแต่โชคดีที่มีกำลังใจ โชคดีที่ เจอคนดีๆ ที่ให้กำลังใจตลอด เฮ็ดให้เฮาแบบ ผ่านมาได้
ถ่าย
เจอเพื่อน ที่เจอพี่เจอที่ที่ดีเจอองค์กรที่ดี เฮ็ดให้เฮา
ให้กำลังใจ
มีกำลังใจทำให้พี่ผ่านมาได้ เอง
ต้องขอบคุณเนาะ
น้องน้องก็จะรู้ว่าพี่เจออะไรมาบ้าง
เอาก็เบิ่งกันมีกันอยู่ส่ำนี้แล้วก็มันกลายเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตกันซึ่งกันและกันไปแล้วจังสิแหมค่ะก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งกัน ก็ไม่ใช่แค่พี่ละมีหลายคนเนาะน้องๆนุ่งๆจังสินะก็คือเฮาก็ เบิ่งกันดูแลกัน แม่นเอาเจ้าปิดคลิปเจ้าข่อยจะไปถ่ายรูปน้อง
ปิดแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยว
ส่วนของเราอย่าเพิ่งปิดค่ะ
เราจะเจอกันอีกทีก็
เดี๋ยววันนี้นะคะ
ไปไหนต่อคะ
คือวันที่
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับ
9:20นะครับมหกรรมลำซิ่งเนาะมหกรรมลำซิ่ง 9:20
แป๊บนึงนะ ถ่ายด้วยครู ถ่ายก่อน เอาโทรศัพท์ให้เขาถ่ายให้อ่ะ
อย่าแบ่งโทรศัพท์ไปถ่ายเขาเนี่ย นี่กดกล้อง
ป้าได้มาไล่อ่ะ
เออนั่นแหละไปถ่ายจะไปถ่ายบ่ไปถ่ายออลเรดี้จะไปถ่ายให้โอเค นางจะไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกับคุณครูนะครับทีมคุณครู
มามา
มีทีมงานคุณครูนะคะ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน มีแบ่งได้บ่ล่ะ ตัดอันนี้ ลกไพ่ไหม ใบนวลอะไรเนี่ย
ขอบคุณ
เอาบัตรไปยัง
ที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับ เอามาเข้าเป็นห้างทีมงานเป็นต้น
มาใหม่มาใหม่ ก็เดี๋ยวเพิ่นสิประชุมต่อก่อนเฮาสิอันนี้มื้อนี้ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ค่ะ พี่น้องมาจากครอบครัวแอนแฟนคลับก็สิเป็น feel แบบว่า อันพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มฝากมาให้รวบรวมกันเอามาให้อันนี้จะเป็นบ้านฮักของแอนแล้วก็พี่บอยค่ะ
ให้ประจำ
ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบแอนแล้วก็พี่บอยนะคะ
ประชุมจ้าทุกคนประชุมประชุม
ขอบคุณพี่ไส้บ่เอ่ยนามโอนรางวัลน้ำใจมาให้แล้วก็ขอบคุณที่ FC
ประชุมจ้าหมอลำแดนเซอร์ทุกคนขึ้นแป๊บเดียว
FC ลำลูกกาขอบคุณพี่น้อง ที่ส่งกำลังใจบ่ได้ส่งมาได้มาให้บ่เป็นหยังค่ะก็คือแอนเข้าใจ เราสามารถเฮาสิอยู่นำกันอีกโดน ขอบคุณทุก ๆกำลังใจขอบคุณทุก ๆคอมเมนต์ที่ เข้าใจแล้วก็มองเห็นในสิ่งที่แอนทำนะคะ มันถือว่าแอนว่าถึงจังหวะที่พิเศษแล้วก็ดีแฮงดีดีมากๆที่บอสได้ดึงหนูเข้ามาอธิบายหลาย ๆ อย่างให้กับทุกๆคน
ขอบคุณอาจารย์ดนตรี
ได้ฟังเนาะค่ะ
นะครับแล้วก็ทีมตะกอเบาผู้ไทย
เดี๋ยววันนี้เพิ่นสิประชุมเนาะค่ะ
เบาเต้เด้อเหมือนน้ำทีมโดยเบาเต้
ก็อาจจะทายบ่ได้ อาจจะทายบ่ได้เดี๋ยว
นะครับ แล้วก็ทั้งนั้น
พอแล้วแล้วจั่งค่อยสิมาปิดคลิป
ทีม เบาดุ
ให้พี่น้องอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ
เบาแจ๊ก
โอเค
ประชุมเสร็จแล้วค่ะ
แยกย้ายแล้วนะคะแยกย้ายแล้ว ประชุมเสร็จแล้วเนาะตอนนี้เวลาตี 3กว่าๆจะตี 4แล้วทุกคน
งานเสร็จตี 3ประชุมเสร็จตี 4ไปเลยสิคะเก๋ๆ เออเออ ไหน นี่คือเสียงจากนิรุบล คุณอรดีก็คือเดินเดินยากแล้วค่ะ เพราะว่าเสือกับผ้าถุง
มันแบบ ที่แรกคิดไว้ว่าแล้วงานเราจะไปหา ไปเที่ยวจักสอง
มีหมูหันตัวหนึ่งนะครับมาใครอยากกินมาเลย
แม่นยังล่ะ
นะครับเพราะว่า
เออเออเออโอ้โอ้
สั่งมาสามตัวเลยสองตัวนะดนตรี
ครับหมูหันจากบอสโจนะครับ
นางเอกบ่ค่อยหิวดอก
อันนี้คืออะไรนี่เฮอ
ปกติมันต้องกรอบว่ามันเด้อ
นางเอกบ่ค่อยหิวดอก
อันนี้ใครซื้อนะคะ
ไม่เยอะแล้วเถอะ
ไอ้ปวกหน้า
ลาดเลยลาดเลยมันอร่อย
ปกติมันต้องกรอบบอ
ราดเลยเหรอ
ใช่
พ่อเขาบอกว่าราดเลยเดี๋ยวหนูราดน้ำจิ้มก่อน
ลาดเลยลาดเลยเดี๋ยว
นั่นแหละ
ชมคุณแม่
เอาถุงออกเถอะ
พวกลูกฉีกให้หน่อย
อรดี
ยั่วมาก
15เด้อ
แม่ปุกบ่ค่อยหิวดอก
ฉีกก่อนผูก
พระเอกว่าสิว่าโดนก็บ่ค่อยหิวดอก
บ่ หิว
มันเป็นน้ำจิ้มเหมือนกันนะคะ
บ่จริงๆมันจะกรอบไง
น้ำจิ้มมันมีหลายอันราด
น้ำจิ้มไม่ราด
ราดเลยใช่ราดเลยมันจะอร่อย
ใช่ราดเลย มันจะซึมเข้า
นี่
นี่ครับเอาเครื่องนึงก็ได้ปู
ถ่ายคลิปอยู่
เนื้อมันแบบอันนี้มากเลย มองได้แซ่บจุดแอลมันบอก
เออเลิศลาดแบบนี้เลยติใช่เบิ่ง่
นี
ลาดแบบนี้แล้ว
มี
อีมาลาดคักแท้
นี่
หนูเอาตรงไม่มันได้ไหมคะ
ในเวลาตี 3
ในเวลาตี 3นะครับ
ตี 3:37
ในเวลาตี 3
ปอบลง
ค่ะ
ตี 3:37
ก็ตี 4ได้ดีไหม
ตรงไหนตรงนี้เหรอคะ
อืม อร่อย
เต้ย
ไม่เลิศ
เอาข่อยคิดฮอดเจ้าผู้เดียวเอา
เว้ยเลิศ
กินหอดคู่ที่ให้
เออแล้วอยู่ไหน
ว่าแมนถ้าแมนเล่าดูนี่ถ้าแมนเล่าดูนี่ กินเด้
ยุงยังยุงยังไม่หน่อย
บ้าไม่หิวหรอก
อรดีมาขึ้น
ไม่หิว
ล่ำเรื่องอันนั้นแต่เบิ้งได้ไหม
จะมาหิวข้าวหิวทำไม
ไม่หิวไม่หิวใช่ไหมครู
คืออย่างก่อน
นะ
ปอบบิดจะย้องค่ะ
ก็นั่นแหละ
กูวิก
มันไม่ใช่เวลากินของเรา
เดี๋ยวมันก็ปอบบีดสยองยี่ลีแต่
อะไรนะ
มันไม่ใช่เวลากินของเราแต่ว่าห่อได้ไหม
ห่อ
หอยด้วย
มันไม่ใช่เวลากินของเราแต่ว่าห่อได้ไหม เรากินพรุ่งนี้เช้านะ ฮะ
มีมาเอาก็แขพระเอก
ปาดมันเป็นหางหนู
ย้ายแล้วก็ แยกย้ายแล้วก็ เก็บของกันนะคะ พรุ่งนี้หนูมีงานรับเชิญ ก็เป็นงานเลี้ยงภายในเป็นงานวันเกิด เจ้าของงานเจ้าของบ้านเจ้าของวันเกิดเพิ่น มัก <laughs> ก็เลยจ้างร้องเพลงค่ะ เป็นงานภายในก็คือมันบ่มีคนอื่นอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองสวอปนะคะ ไม่ได้ใกล้ชิดเพราะว่าผู้จัดการ ก็จะมาด้วย ใช่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนี่เขาเก็บของเก็บ
ตอนนี้เวลาตี 3:30เอาเว
กินคำเดียวแบบ มัน
มันเลี่ยนใช่
มันเลี่ยน
ตัวเล็กแมน
ถ้าบึงอะ เชียวเต็มปากอยู่
แล้วน้ำจิ้มมันไม่ค่อยถึงอ่ะมัน
มันก็เลยตัดเลี่ยนไม่ได้มันตัดเลี่ยน
ใช่ ไม่ได้มันก็เลยกินแล้วมึนเลยตอนนี้
เอาครูรถครูจะถ่ายรูปเหรอ
ทำไมอ่ะ
จอดอยู่ไป
อ๋อถ้าขึ้นได้รถมันสูงได้อ
บาส
เต้ยจะเอาชุดเธอไหมเนี่ย ถ้าไม่เอาจะเอาไปให้ยายแล้วนะผ้าถุงอ่ะ
ล่าสุดเที่ยวมอเตอร์ไซค์แล้วพี่น้อง
พี่ร้านถอดแทนซื้อต่อ
อ๋อตะเกียบ
ล่าสุดจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
แต่มันพอดีกับฉันมากเลย
จ้า
อันนี้ชุดจากไหนนะ
ชุดจากไหน
บ้านไหน
อ๋อ
ชื่อร้านเลยนะ
ไม่มีร้านแล้วแต่จะ
ตัวไม่มาแต่ว่าส่งชุดมา
ชุดจากครูทีก็ดูแลตลอด
ชื่ออะไรนะอาคาห้าสี่ชื่อจะเออดักไง
ศูนย์ศิลปาชีพ
แม่
ขามเรียง
คือเบิ่งด้วยนี่
เดี๋ยวหนูเอาผ้าป่าให้แป๊บนึง
อ๋อ แม่เฮ็ดบุญบ่ค่ะ
จ้าอันบุญกฐินอยู่บ้านวันที่13กับ14ค่ะ
ให้นางเอกเขาร่วมทำบุญ
แมนก็เลยขออันแผ่บุญน้ำนางเอกน้ำจีนะ
ปาดโอ้แม่ปาด แม่เป็นคนบุญนะคุณนะทองใสบ้อย
พองคือผ่องพองคือแบบ
ผู้พอง
ผู้พองว่ะ
ผู้พองขึ้นอีก
บอกมาหลักขั้นเนี่ยไปไหนว่าผู้พอง
เป็นจังไดยายรสชาติน้ำจิ้มไม่ถึงใช่ไหมตัดเลี่ยนไม่ได้ป่ะ เจ้าจำซื้อร้านไปเด้ออย่า จำชื่อร้านไว้ก่อน ถ้าเราได้ไปสั่งกิน ก็ต้องไปเบิ่งร้าน
อ่า
เอาอิ่มแล้วพออรดีหมูหันน่ะ
ใหม่
เรื่องมันขึ้นฮอดตี 4ขึ้นเลยครับบ้านปัตมานั่งฮอดตี 4บอกขึ้นเนี่ย
แต่ว่าแอนอยู่ไสแอนอยู่พี่แล้ว
แอนเฮ็ด แอนบาตะโดนแล้วติ
อืม
ยายหนูไม่มีเงินสด
ไม้น่ะ
ไม้อยู่ไหนเขาเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม้อยู่ตรงนั้น
ไม้อยู่ที่ตัวเองนั่งอ่ะหนู
อยู่อันข้างโคกนะข้างโคกข้างโคกโอ้นั่นพี่ตาเป็นพี่ตับนั่น ทำบุญ
สาธุ สาธุค่ะยายไปใส่เองนะ
ปาด
จ้ะ
อันนี้แม่ทานไปเลยมั้ยนี่
อันนี้ <laughs> ทานใส่ม้วนรถ
ต้องให้คำตอบมาทั้งไหนกัน
โอเคค่ะ
ค่อยว่าเพราะว่า หนูแบบว่านี้ ค่ะ
ไข่ชั้นใช่ไข่หอม หูจักเราอยู่เนาะ
ทั้งพี่ก็ได้ค่ะจังแจงนวล หนูคิดว่ามาน้ำมันมาน้ำพี่ พี่โอพี่เอเด้ที่แรกอะ เลยบ่ได้ถ่าย อืม
แอดมินสมัยเราก็ได้
ถ่าย
พันสองพันนี่ได้มาเรื่อยๆเด้
รูป
หมื่นหนึ่ง
ผู้ใด
ไอ้สิ่งที่ดีๆนะครับที่เฮาผู้ใด
แล้วก็ถอดสิขายต่อด้วยจ้า
โอ้
นะครับผู้ใด
จ้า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 
ทำลงไปถึงอำเภอองค์กร
มีพุ่นอ่ะ
โอ้
หรือจะสิ่งดีๆของผู้เราประเทศไทย
พ่อเหลี่ยม
สองพงเอากินสองพงกินกับแม่นุ้ย
บ้านเจ้าขององค์กรเจ้าของให้เรา
เราก็จะไป เก็บของค่ะถอดชุดเนาะค่ะมื้อนี้ขอบคุณ
แล้วก็เตรียมตัวไปงานอุดรต่อ
ใช่ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจแอนค่ะ แอนก็เป็นแอนของแอนทั้งสี่แหละแต่ว่าก็แบบเชื่อว่าพี่น้องก็ เข้าใจแล้วก็ มักที่แอนเป็นตัวของตัวเองแบบนี้เนาะนะคะก็ขอให้รักกันนานๆค่ะแอน อยู่ มื้อนี้แอนเห็นบอสยิ้ม ตอนทุกคนได้มาไล่ คือเหมือนกับว่าในช่วงนี้ที่ผ่านมาบอสก็เครียดคือกันแล้วบัดนี้บ่มีผู้ใดครูก็บ่อยู่ก็เลยกลายเป็นหนูที่ต้อง ให้กำลังใจก็อยากสิบอก พี่โจก็เหมือนหัวหน้าก็เหมือนเป็นพี่ชายคนนึงเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่า อ้ายมีหยังก็ทักมาตี 4ตี 5จั่งซี้หนูบ่ทันนอนก็ทักมาหนูก็เลยว่าแบบบ่เป็นหยังอ้ายเดี๋ยวหนูเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปคือก็เข้ามาอยู่ให้อยู่ให้รู้ว่าอยู่ข้างๆจั่งซี้นะก็บ่ได้ไปไส ก็เบิ่งกันยามนี้ล่ะค่ะยามเรามีปัญหายามเรา แย่ผู้ใดอยู่ข้างๆให้กำลังใจกันไปเนาะ ค่ะเอาไปแล้วค่ะพี่น้อง
ก็ไปมันสิ